ฝ่าด่าน 18 อรหันต์
เย้ยหยันวัฏจักร
Energy Ranger
พวกเราทีเรนเจอร์
เหล่าเชียงของเรนเจอร์พร้อมออกปฏิบัติการแล้วค่ะ
พวกเรา CK Ranger ยอดมนุษย์จิตอาสา
เมื่อโลกของซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการที่โลดแล่นอยู่บนหน้ากระดาษของหนังสือการ์ตูนเท่านั้น เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น มีโรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโรงเรียนเชียงของวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ติดชายแดนบริเวณริมแม่น้ำโขง และที่นี่ถือเป็นสถานที่รวมตัวกันของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วกว่า 12 ปี ภายใต้ชื่อเยาวชนเชียงของเรนเจอร์หรือ CK Ranger
เชียงของเรนเจอร์นั้นเป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของนักเรียน เหล่านี้นะครับ ถือว่า เป็นวัยรุ่นที่อยากลองอยากรู้อยากเห็น โดยถามนักเรียนว่าเราจะทำไงให้โรงเรียนของเรานั้นน่าอยู่น่ามอง นั่นก็คือการดูแลเรื่องความสะอาด ซึ่งมีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีความสนใจเป็นจิตอาสาถือว่าเป็นแกนนำของโรงเรียนก็เลยจัดตั้งชมรมขึ้นมา ทีนี้เราจะทำว่าจะทำยังไงให้ นักเรียนนั้นนะครับ ทำโดยตลอด ทำด้วยใจ นะครับ มีจิตสำนึกความถึงความดี โดยเฉพาะบางวันเราคณะครูไม่ต้องบอกไม่ต้องกำกับดูแลนะครับตื่นเช้ามาปุ๊บนักเรียนก็สามารถที่ทำได้เลย นอกจากนั้นในช่วงตอนเวลาว่างช่วงไหนก็ตาม นักเรียนก็จะทำดำเนินการตลอดนะครับ ซึ่งเราทำมาได้หลายปีแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบัน
เริ่มจากประมาณปี 53เนาะ2553เนี่ยครู มาอยู่โรงเรียนนี่แล้วเห็นว่านักเรียนเนี่ย ชอบกิน น้ำในขวดพลาสติกเนาะที่ครูอยากเห็นว่ามันอยาก เห็นการคัดแยก ที่นี่ครูก็เลยเอ๊ะจะแยกอย่างใดให้ละอ่อนเนี่ยมันมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ ก็เลยใจรูปแบบของเซเว่นแต่ก่อนเนี่ยเซเว่นมันจะมีสมุดสะสมสแตมป์ครูก็เลยใจวิธีนั่นนะว่าเอาขวดพลาสติกมาแลกสแตมป์ติดสแตมป์เซตครบตามจำนวนที่ต้องการก็เอามาแลกของรางวัลซึ่งครูมา รณรงค์ให้นักเรียนเนี่ยอีก็ค้นพบว่าเฮ้ยละอ่อนมันก็แยกนะมันก็พร้อมที่จะเอาขวดมาแลกนะอีนะเจ้า ที่นี่ขวดที่ได้มาแล้วเนี่ยบ่ฮู้จะเอาไปไว้ที่ไหนมันเยอะขึ้นละครูก็เลย เอาไปขายเสร็จแล้วเงินตรงเนี้ยก็ประมาณ300-400นี่กะบ่ฮู้จะเอาไปย่างใด พอดีมีเปื่อนตีอยู่อนามัยน่ะเปิ้นบอกว่าเอาไปให้คนเฒ่ากะคนเฒ่าที่เปิ้นบ่มีคนดูแลนะก็เลยเอาสตางค์เนี่ยซื้อของไปเยี่ยมคนป่วยคนเฒ่าที่อยู่ในหมู่บ้านนี่นะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นว่าขยะเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งดีๆให้ละอ่อนได้ตอนแรกสแตมป์เนี่ยจะใช้คำว่า Plastic Ranger เฉยๆมีอันเดียวอยู่เนาะหลังจากนั้นเขาก็ขยายมาเรื่อยๆก็ มันมีหลาย Ranger Energy Ranger Teacher Ranger Student Ranger รวมไปก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น CK CK ย่อมาจากเชียงของ Ranger นะคือทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเป็น Ranger คือทุกคนมีโอกาสในการช่วยโรงเรียนช่วยโลกตัวเองนะก็เป็นที่มาของคำว่า CK Ranger เจ้า
จากจุดเริ่มต้นของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่พันเชียงของ เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของนักเรียนรุ่นพี่ 5 คน ซึ่งอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่เขามองเห็นว่าปัญหาขยะมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลาสติก ซึ่งย่อยสลายได้ยาก มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นภายในโรงเรียน จึงพร้อมใจร่วมกันรณรงค์แยกขยะพลาสติก เพื่อนำไปรีไซเคิลต่อไป และรายได้หลังจากการขายขยะพลาสติกที่คัดแยกแล้วนั้น น้องๆ CK Ranger ได้นำไปซื้อของเยี่ยมให้กับผู้ป่วยสูงอายุและพิการ 2 ราย ซึ่งไม่มีญาติดูแล จากการให้ในวันนั้นทำให้น้องๆมีความสุขและอิ่มเอมใจ จึงนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆในโรงเรียนฟัง นับจากวันนั้นทำให้วันนี้มีฮีโร่เพิ่มจำนวนมากขึ้น จากรุ่นที่ 1 ไปสู่ 2 3 4 และรุ่นต่อๆไป ว่าไปแล้วเรามาตามเหล่าเชียงของเรนเจอร์ไปร่วมปฏิบัติการกันเลยดีกว่าค่ะ
กิจกรรม CK Ranger ของเรานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ซึ่งชื่อกิจกรรมก็มีเป็นสวามิภักดิ์โลกา ก็คือแต่ละห้องเรียนนะคะ เขาก็จะแยกขยะค่ะ ตามประเภทขยะก็คือเราจะมีขยะทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ก็เป็นพวกกระดาษ ขวด พลาสติก แล้วก็ขยะทั่วไปค่ะ ซึ่งเวลาแยกแล้วเนี่ยเราก็จะให้แบบอาสาสมัครในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเอาไปส่งที่ CK Ranger ค่ะ ส่วนขยะทั่วไปที่แบบว่าเราไม่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ เราก็เอาไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะทั่วไปค่ะปะอันเฮาไปเริ่มเนี่ยกันเลยเนาะเริ่มตี สองแถวแรกนะสองแถวนี่จะเนี้ยกวาดอยากใยตังบนเนาะแล้วก็ สองแถวนี่จะกวาดพื้น แล้วก็สองคนนี่คือไปลบกระดานนะ แล้วก็สี่คนตีเหลือนี่ก็จัดการขยะเนาะอันสู่เขาก็ลุกขึ้นเลย แล้วก็ไปยะตามตีบอกเลย
เปื่อนๆเจ้า ตีเปื่อนๆได้เข้ามาในโรงเรียนเชียงของวิทยาคมครั้งแรกเปื่อนๆได้รับความรู้เกี่ยวกับ CK Ranger จะได้บ้างเจ้า
พับกล่องนมครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็จะมาสอนการพับกล่องนมจากโรงเรียนเฮานะเจ้า ขั้นแรกเราก็บี้กล่องนมออกนะเจ้า ออกตั้งข้างอย่างนี้นะเจ้า พอได้เป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะเจ้า เราก็บิดขึ้นจีเจ้า แล้วเราก็บิดตั้งข้างนะเจ้า เข้าไปตั้งในเจ้า ทั้งสองข้างเลยนะเจ้า พอได้แบบนี้แล้วนะเจ้า เราก็จะพับลงจะอีนะเจ้า เราก็จะเอามือออกนี่เจ้า เราก็จะพับลง มันก็จะประหยัดพื้นที่นะเจ้า แล้วก็การกินนมนะเจ้า ฮื้อกินฮื้อหมดนะเจ้า ถ้ากินบ่หมดแล้วเอาไปทิ้งนะเจ้า มันจะเหม็นนะเจ้า เราก็ช่วยกันรักษาโลกนะเจ้า ช่วยกันพับนะเจ้า
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ มีชื่อว่าฐานสวามิภักดิ์โลกาค่ะ หลังจากที่นักเรียนแต่ละห้องนะคะ ได้ทำการคัดแยกขยะแล้วนะคะ ก็จะมีแบบว่า อาสาสมัครของห้องนะคะ แบบสุขาภิบาลห้องนะคะนำขยะมาส่งที่ CK Ranger ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีรถมารับซื้อไปค่ะ รายได้ที่เราได้นะคะ เราก็จะนำมาซื้อของไปเยี่ยมผู้ป่วย ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของนะคะ เนื่องในโอกาสของวันพ่อแล้วก็วันแม่ของทุกปีค่ะ เริ่มทำภารกิจได้เลยค่ะ ขอจบการทำภารกิจค่ะ
ค่ะ โดยปกตินะคะ จะมีกิจกรรมเข้าเขตพัฒนาทุกวัน อังคารและวันพฤหัสนะคะ ในทุกเช้าของทุกระดับชั้นเรียนค่ะ จะมีการจัดเก็บขยะใบไม้และเศษหญ้าค่ะ เพื่อทำการเผานะคะ เราจึงมีการกำหนดจุดทิ้งขยะค่ะ โดยมีนักเรียนแกนนำนะคะ จะนำขยะแล้วก็จัดเก็บรวบรวมมาทิ้งค่ะ
ฐานนี้นะคะก็มีชื่อว่าเย้ยหยันวัฏจักรค่ะ หลังจากที่ได้เศษใบไม้เศษขยะนะคะ เราก็จะนำมาทำปุ๋ยค่ะ ซึ่งการทำปุ๋ยเราจะไม่ใส่อะไรเลยค่ะ นอกจากใส่เศษใบไม้ที่ได้แล้วก็รดน้ำค่ะ ปุ๋ยนี้มีชื่อว่าปุ๋ยเจค่ะ
แล้วก็เราจะนำปุ๋ยหมักที่ได้นะคะ ไปบรรจุลงในถุงเพื่อจัดจำหน่ายและใช้ภายในโรงเรียนค่ะ และจะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเรานะคะ สามารถกำจัดขยะประเภทอินทรีย์นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังช่วยลดมลภาวะจากการเผาด้วยค่ะ
จบแล้วค่ะสำหรับฐานเย้ยหยันวัฏจักรนี้ค่ะ
Fertilizer Ranger
ขอจบภารกิจฐานนี้เพียงเท่านี้ค่ะ
สมัยก่อนนะเจ้า โรงเรียนของเฮาได้ประสบปัญหาน้ำเน่า น้ำเสีย น้ำส่งกลิ่นเหม็น ดังนั้นเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าจะเยียะจาใด เฮาเลยประชุมกั๋นเจ้า เฮาได้ประชุมป้อก๊าแม่ก๊าเนาะ ขอความร่วมมือในก๋านคัดแยกเศษอาหาร พอคัดแยกเสร็จแล้วนะเจ้า น้ำมันก็จะไหลมาต๋ามฮ่องนี่เลยเจ้า ไหลต๋ามฮ่องนี่ ฮ่องนี่มีประมาณ 18 ด่านเลยนะเจ้า
18 ด่านเลยกะ
พอผ่าน 18 ด่านนี่แล้วนะเจ้า มันก็จะไปสู่บ่อกักเก็บตะปู๊นนะเจ้า ในบ่อกักเก็บปู๊นนะเจ้า เฮาก็จะได้เติม EM ไปแหมเตื้อนึ่ง แล้วเฮาก็ได้เติมน้ำปูนใสตวยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังงานกลเจ้า ในสมัยก่อน เครื่องสูบน้ำพลังงานกลของเฮาก็ใจ๊ในก๋านปั่นรถถีบเอาเนาะ แต่ต๋อนนี้เฮาก็ได้ฮู้จักในหลายๆ คนหลายๆ ฝ่าย เขาก็ได้จ้วยเฮาหลายๆ เรื่อง หลายๆ อย่าง จ๋นได้ติดตั้งเป๋นแผงโซลาร์เซลล์เจ้า
และนี่ก็คือ 18 ด่าน 18 อรหันต์ครับ
นอกจากตี้โรงเรียนของเฮาจะตระหนักถึงปัญหาขยะแล้ว หมู่เฮายังคำนึงถึงปัญหาพลังงานไฟฟ้า มาผ่อกั๋นนะเจ้าว่าโรงเรียนของเฮาจะมีก๋านจัดก๋านจาใดกับปัญหาพลังงานไฟฟ้าเจ้า สำหรับ Energy Ranger หรือโครงการโรงเรียนสีเขียวนะคะ โรงเรียนของเราจัดตั้งโครงการนี้เพื่อให้ความรู้และรณรงค์การประหยัดพลังงานภายในสถานศึกษาค่ะ เราจะมีการแต่งตั้งผู้พิทักษ์พลังงานห้อง เพื่อดูแลการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนออกจากห้องเรียน มีการแจ้งค่าไฟฟ้ารายเดือน รายปีให้นักเรียนทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการลดพลังงานไฟฟ้าค่ะ มีการติดสติกเกอร์รณรงค์การปิดไฟ ปิดพัดลมตามปลั๊กไฟและสวิตช์ไฟห้องค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีการจัดตั้งชุมนุมห้องเรียนสีเขียวขึ้นค่ะ เพื่อให้ความรู้และรณรงค์การใช้พลังงานไฟฟ้าภายในสถานศึกษาและชุมชนค่ะ ซึ่งผลที่เราได้รับนะคะ ในปีการศึกษาที่แล้ว โรงเรียนของเรามีค่าใช้จ่ายไฟฟ้าลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และในปี 2563 และปี 2564 โรงเรียนของเราได้รับรางวัลคาร์บอนต่ำ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ จะได้ก็ต่อเมื่อปริมาณไฟฟ้าภายในโรงเรียนมีค่าต่ำกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ Energy Ranger
ตั๋ว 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 ตั๋วฮู้ก่อว่าสหวิทยาการน่ะคืออะหยัง
ปะโธ่ ธัมโมสังโฆอะหยังสหวิทยาการ บ่เกยได้ยิน มันคืออะหยังนะ
สหวิทยาการน่ะนะ มันก็คือก๋านหื้อความฮู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม โดยผ่านองค์กรมากมายหลายอย่างเลย นั่นก็คือเชียงของเรนเจอร์ CK เรนเจอร์ แล้วก็แกนนำ โดยตี้เขาเนี่ยจะหื้อความฮู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม พลังงาน แล้วก็ก๋านคัดแยกขยะ
อ๋อ ก๋านคัดแยกขยะ ก๋านคัดแยกขยะเนี่ยนะ มันเป๋นใจ๋สำคัญตี้แบบว่ามันลดปริมาณขยะ ซึ่งโรงเรียนของเฮาเนี่ย ได้มีนโยบายหื้อนักเรียนเนี่ยนำก่องข้าวพลาสติก แล้วก็แก้วน้ำ แล้วก็แหมอย่างนึ่งก็คือ เวลาเฮากิ๋นนมเนี่ยเนาะ เฮาก็จะพับก่องนม แล้วเฮาอะก็จะส่งไปหื้อเขาเนี่ยหลังคาเขียวได้
แล้วจะอี้เฮาจะฮู้ได้จาใดอะว่าเขามีวิธีก๋านในก๋านหื้อความฮู้เกี่ยวกับเด็กๆ แล้วก็คนในชุมชนเฮาจาใด
แต่มันน่ะก็มีหลายอย่างเลยนะ บ่ว่าจะเป๋นก๋านแจกแผ่นพับเนาะ ก๋านประชาสัมพันธ์แบบต๋ามเสียงต๋ามสายพ่อง ต๋ามบอร์ด ต๋ามป้ายเอี้ย แล้วก็ก๋านร่วมกิจกรรมรณรงค์ เช่น งานกีฬาสี เฮาก็จะมีก๋านหื้อความฮู้
กำเน่อ แล้วตี้โรงเรียนเฮาเนี่ยเกยแต่งเพลงแล้วส่งเข้าประกวด แล้วมันได้ตี้นึ่งเนี่ย มันเป๋นก๋านหื้อความฮู้จาใดน่ะ
มันก็เป๋นก๋านหื้อความฮู้ผ่านเสียงเพลงเนาะ คนตี้ได้ฟังเนี่ยมันก็จะมีความฮู้สึกสนุกสนาน แล้วก็ได้ความฮู้ไปตวย
อ๋อ แต่มันเป๋นจาอี้เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ นี่ก็เลยเป๋นเหตุผลแม่นก่อว่าทำไมอะสหวิทยาการถึงอยู่มานานนาน นานถึง 11 ปี๋เลย
ปะโธ่ 11 ปี๋เลยกะ สุดยอดเลยอะ
ยอดมะกล้วยเต้ สุดยอดขนาดนั้น
พลังธรรมชาติ โรงเรียนสีเขียวสดใส สอนให้ร่วมใจรักษา ไฟฟ้าใช้ทุกวัน ใครกันที่เป็นผู้สร้าง มาเถอะ เข้ามาเดินร่วมทาง
เพื่อสร้าง
ความมั่นคงให้ยั่งยืน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด 26 องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี แม่นก่อวะ
แม่นก่อวะ
จากการทำกิจกรรมของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่เชียงของเรนเจอร์ ทำให้เด็กแต่ละรุ่นมีความมั่นใจในตัวเอง และพัฒนาความเป็นผู้นำมากขึ้น จนสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะให้กับโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอเชียงของ และโรงเรียนในประเทศเพื่อนบ้าน นับเป็นการสร้างและขยายเครือข่ายไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงพลังที่ไม่ได้อยู่ภายในกรอบของโรงเรียน แต่ขยายออกไปสู่ชุมชน ให้การช่วยเหลือสังคม ทำให้สังคมในท้องถิ่นยอมรับ และเป็นการจุดประกายความคิดในการทำงานให้กับหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่น นับว่ากลุ่มเยาวชนเชียงของเรนเจอร์อาจเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ แต่สิ่งที่น้องๆ ทำให้กับโลกไม่ได้เป็นสิ่งเล็กๆ เท่านั้น หากแต่พลังกาย พลังใจที่เหล่าเชียงของเรนเจอร์ทุ่มเทลงไป นับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการบังคับ แต่เกิดขึ้นด้วยใจอาสาที่ค่อยๆ ซึมซับ ทีละเล็ก ทีละน้อย และจะขยายผลไปสู่สังคมอื่นๆ ของพวกเขาต่อไปในอนาคต
น้อยๆ อี้นะเนาะ แล้วเปิ้นสานต่อขึ้นมาว่า เออ หื้อเป๋นคนเข้มแข็งตี้ในก๋านตี้จะจัดก๋านเรื่องขยะเน่อ หรือเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นตวยอย่างเงี้ยเนาะ มันจะดีมากเลย เพราะว่าจริงๆ แล้วอะ คนตี้จะได้ฮับผลกระทบอะ ในอนาคตอะ คือตั๋วเขาเนาะ เขาจะต้องโตขึ้นมาแล้วก็มีบทบาท มีอำนาจ มีพลังในชุมชน ในประเทศชาติ หรืออะหยังเอี้ยเนาะ มันก็ต้องเป๋นหน้าตี้ของเฮาในก๋านตี้จะต้องปลูกฝังเนาะ ตั้งแต่น้อยละ เฮาหว่านเมล็ดไปแล้ว เมื่อมันโตขึ้นแล้วเขาก็จะผลิดอกออกผลคนเดียว แต่ก็บ่ได้ฮู้ บ่ได้ว่า โอ้ จะต้องงาม จะต้องอะหยัง แต่โตแน่นอนอี้นะ โตอย่างมีคุณภาพ
และนี่คือเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่วัยละอ่อน ในนามว่า CK Ranger นวัตกรรมมีชีวิต ที่จะเป็นพลังเล็กๆ ในการขับเคลื่อนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดี ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยต่อไป
พวกเรา CK Ranger ยอดมนุษย์จิตอาสา เฮ้
มาร่วมตระหนักและปลูกฝังเรื่องการคัดแยกขยะเพื่อโลกของเรา กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือ กอ.รมน. www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374 กอ.รมน. เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส